ทางไปจังหวัดยโสนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิงที่นครพนมกันแน่นะคะ นครพนมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์เรื่องของสถานที่ตั้งของจังหวัดก็อยู่ติดกับแม่น้ำโขงก็เฮ็ดให้เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวร่วมทั้งวัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็ถือว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะล่าสุดตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วทางจังหวัดนครพนมก็มีการประดับไฟค่ะคุณผู้ชมคะโดยมีการสร้างอุโมงค์ไฟดาวล้านดวงเลียบแม่น้ำโขงเพื่อที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวในการที่จะเดินทางมาร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และกะเพิ่นใส่ชื่อตอนว่าชมโขงสีสันประกายแสงและกะงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสนะคะนครพนมชมดาวที่หนองแสงนั่นเองค่ะโดยที่ห้องทิพย์โคสิตคุณนะคะสันหาสำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมนายปรัชญาอุ่นเพชรวรกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนางสงวนมะเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนมพร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการจัดงานนครพนม
ค่ะ
Winter Festival ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็งานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสนครพนมชมดาวที่หนองแสงร่วมประชุมเพื่อที่จะติดตามความพร้อมของการจัดงานโดยจังหวัดนครพนมได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดโครงการส่งเสริมและก็บูรณาการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมกิจกรรมส่งเสริมเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นครพนม Winter Festival และก็โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดและก็ประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุกเที่ยวสนุกสุขสบายนะคะและก็กิจกรรมเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสนครพนมชมดาวที่หนองแสงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนฮอดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนนั่นเองค่ะ
โดยการจัดงานนี้เองค่ะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นครพนม Winter Festival สองพันยี่สิบห้า นะคะ มาในตอนชมโขงสีสันประกายแสงนะคะ แล้วก็มีงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสนครพนมนะคะ มาในสื่อชมดาวที่หนองแสงอย่างที่บอกไปค่ะ จัดขึ้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ จนฮอดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นที่บริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนครพนม ไฮไลท์ภายในงานนี้นะคะ จะมีการประดับไฟตามจุดเช็คอินที่สำคัญ มีการจำหน่ายอาหารของที่ระลึก สินค้าโอท็อป ตลาดสินค้าวัฒนธรรมค่ะ ตลาดตุ่มโฮม กิจกรรมแห่ดาวคริสต์มาส ขบวนแห่ดาวคริสต์มาส แล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย โดยในบรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะ รับลมหนาวตรงนี้นะคะ เดือนสุดท้ายของปี ที่นครพนมต้องบอกว่าเริ่มกันแล้วนะคะ อย่างคึกคักบรรยากาศสวยงามแฮงนะคะ โดยเพิ่นก็สิมีการประดับประดาในเรื่องของไฟนะคะ ตามภาพตอนนี้เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ ดาวบนดินริมน้ำโขงนะคะ แล้วก็มีการประดับไฟตามจุดเช็คอินเรื่องแสงต้องบอกว่าอุโมงค์ไฟตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ มีความยาวกว่า สี่ร้อย เมตรนำกัน เพื่อที่จะเป็นสถานที่ในการท่องเที่ยวสำคัญดึงดูดพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวให้มาเข้าชมนะคะ รวมถึงเซลฟี่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก โดยก็ถือว่าเป็นอุโมงค์ไฟนะคะที่มีความสวยงามตระการตาอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบสาม ธันวาคมเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดต่อเนื่องไปจนฮอด สิบห้า มกราคมปีหน้า เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน เอ่อ นักท่องเที่ยวคุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องประชาชนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ เบิ่งอีสานเช้านี้อยู่ตอนนี้ ไปร่วมกิจกรรมนะคะที่จังหวัดนครพนม ต้องบอกว่าแต่ละงานเพิ่นจัดมานี่บ่หน่อยนะคะ แต่ละงานจัดยิ่งใหญ่ตระการตา
ค่ะ
เรื่องของแสงสีเสียงเพิ่นจัดเต็มขนาดเลยนะคะ
ค่ะอาผู้ใดที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะคะ หรือว่าจะตระเวนไปเที่ยวแต่ละจังหวัดก็ได้คือกันนะคะ
อืม
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นครพนมก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในตัวเลือกเนาะที่จะอยากไปเที่ยวเพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีสีสัน
ค่ะ แม่นค่ะ
และก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีเรื่องราวเรื่องของประวัติศาสตร์นำนะคะที่นครพนมนั่นเองค่ะ